เดี๋ยวผมจะไปกินบาร์บีคิวพลาซ่าครั้งแรกในชีวิต เราเข้ามาแล้ว ที่นี่อยู่ที่บิ๊กซีสระบุรี เดี๋ยวจะให้ดูเตา ที่ดูดควันดู น้ำจิ้ม ถ้วยน้ำจิ้มแล้วก็มีน้ำจิ้มอยู่ข้างในก็ไม่เคยชิมกันว่ารสชาติมันเป็นยังไงก็จะเป็นถ้วยของเขาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน สวยดีสวยด้วยน่าเกลียด แปลกตาไม่เคย เห็น เดี๋ยวเรารออาหาร อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุป เอา เป๊ปซี่ ใช่ ผมก็สั่งน้ำเป๊ปซี่เปลี่ยนเป็นแดงมะนาวเพราะว่าเป๊ปซี่เนี่ยก็กินบ่อยมากแล้วจะลองดูว่าแดงมะนาวที่นี่รสชาติเป็นยังไง กล่องกระดาษทิชชู่ก็มีแปลกตาที่
ไหม ลูกชิ้นอันนี้เป็นลูกชิ้นใช่ไหมคะ
เป็นรูป เหมือนจะเป็นมังกร บาร์บีคอนมั้ง ผมสงสัยว่าท่อดูดควันเนี่ยมันร้อนไหมเดี๋ยวลองจับดู ไม่ร้อน น้ำมาแล้ว เราดูว่า น้ำเป็นอย่างไร รสชาติแบบ คล้ายๆน้ำฝรั่งด้วย ก็อร่อยดี ที่รองแก้ว เขียนว่าโต๊ะนี้ทำความสะอาด ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อแล้ว ตอนนี้น้ำเดือดแล้วแต่ว่าอาหารยังไม่มา นี่นะครับจะเป็น
เอามา
ว่าย
ชีสหน่อย
แต่นึง วิธี จะต้องปิ้ง อ้าวอ้อ มันต้องต้มเหรอ
ไม่รู้
เออดีใจ
ว่าเนี่ย เอาน้ำซุป
ลูกชิ้นหน้ายิ้ม จะรอ เก็บ เออ มีเพื่อความอร่อยอย่างแรกก่อนจะใส่น้ำจิ้มจะลองใส่ชีสลงไปก่อน
ชื่อมึงสมบูรณ์บอก
ให้ความร้อนของหมูมันทำให้ชีสค่อยๆละลาย แบบนี้จะอร่อย
พี่ชายไม่ได้ร้านนั่น
ถ้ามันไม่สุกเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงมันใกล้ เดี๋ยวค่อยกินน้ำจิ้มทีหลังลองชิมแบบใส่ชีสก่อน อร่อย ว่ามา ไปหมดเลย ว่า ชีสส่วนนี้ อืม ก็ถ้าเตาไฟติควันมันจะเยอะกว่านี้ไงอันนี้น่าจะเป็นเตาไฟฟ้า ใช่เพราะว่าเขาไม่ต้องมานั่งจุดตะเกียง อ่า ของขวัญวันวาเลนไทน์เจ้าได้ น่าจะห้าไปแปลกแต่ว่าผมคงไม่แปลก คงจะสะสมไว้ ก็ อร่อยดีมันก็ต้องเริ่มอิ่มแล้ว วิธีการกินก็ กินธรรมดาเลยใส่ปากกินเพราะมันไม่ได้มีวิธีกินง่ายๆปิ้งอะไรนี้วางข้างบนหมูก็ต้องปิ้งตรงนี้แล้วก็บางชิ้นก็ต้องต้มข้างล่าง เดี๋ยวสักพักก็คงจะอิ่มแล้ว น้ำก็เป็น refill กินไม่อั้นแต่ กินได้แค่ครึ่งแก้ว เวลาจ่ายตังค์ต้องจ่ายที่เคาน์เตอร์นะครับไม่ได้ให้เรียกเขามาเก็บ เคาน์เตอร์ก็อยู่หน้าร้าน ก็ จบแค่นี้แหละเพราะว่าบาร์บีคิวก็ มีรสชาติอร่อยมากแต่ว่า ผมมาครั้งแรกก็เลยตื่นเต้นแต่สำหรับบางคนที่มาบ่อยแล้วมันก็คงจะเหมือนร้านอาหารธรรมดาแล้วมั้ง งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ